ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาส่องอัปเดตแล้วก็สุ่มคุกกี้ตัวใหม่นะครับสองตู้เลยนะ ตู้ละ สามหมื่นคริสตัลนะครับ ดูประกาศคร่าวๆก่อน ก็จะมีตัวโดเอล มีคุกกี้ตัวใหม่ เสียดายตอนแรกผมแอบคิดเอ้ยหวังว่าเขาจะรวมเป็นตู้เดียว ปรากฏว่าแยกตู้นะครับ แล้วก็ skin ใหม่ แล้วก็ Kingdom Pass ใหม่ อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดูในส่วนของกิจกรรมในเกมก่อน นี่ มีกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ โดเอล ตัวนี้ก็จะมีรางวัลเป็นตัวสุ่มด้วยนะ ชื่อเชิงเทียนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกลูกบาศก์สายรุ้ง จัดเต็ม เจ็ด วันเลยนะ ทั้งหมดได้เท่าไหร่วะนั่นโหมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สี่สิบหก หกสิบหก ได้เป็น หกพันหกร้อย เยอะนะ แล้วก็พาสโดเอลนะครับ เหมือนเดิมนะครับพาสเนี่ย ยิ่งเติมเร็วยิ่งคุ้ม เพราะว่ามันจะได้ตัวที่มันผลิตตัวไอเทมสุ่มนะครับ เออแล้วก็ของข้างล่างนี่ก็คุ้มอยู่แล้ว คือเติมช้าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่ แต่ผมมองว่าเติมเร็วมันคุ้มกว่าอยู่แล้ว แล้วก็กิจกรรมของโดเอลอันนี้ก็จะได้รับตัวสุ่ม อันนี้เป็นเนื้อเรื่องไหมเออเนื้อเรื่องนะครับ มันต้องเชื่อมโยงกับ Silent Salt แน่เลยว่ะ แล้วก็มีกิจกรรมของ Boss Guild เออรอบนี้ Boss Guild ปรับมาเยอะ มีนับสุ่ม skin นี่ขูดหวย นี่มีโบนัสตั๋ว มีโอกาสไหนขอลองดูหน่อยสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผม skip ไปเลยดีกว่า <laughs> โอ้โห ได้ตั๋วสุ่มสมบัติสิบใบ นี่ อุ้ยเป็นตั๋วทอง ผู้โชคดี นี่คือผู้โชคดีด้วยเหรอ ได้ไอ้ท็อปปิ้งพิเศษด้วยกันเนี่ย <laughs> นับว่าโชคดีแล้วใช่ไหม แล้วก็มีกิจกรรมพิชิตดาวของสองตัวใหม่ แล้วก็แล้วก็อันนี้เป็นตัวสุ่มไอซิ่งครับ ตู้เนี่ยก็จะมีมาใหม่ ถ้า epic มีสองตู้ แล้วก็ตู้ของโดเอล หัวหน้าลัทธินะครับ นี่ ท่านผู้นำของเรา เออ นี่ เป็นสายรักษาครับ ตอนนี้ถ้าที่ผมดู skill เนี่ยมันจะเน้นไปทางแบบพลังชีวิตเป็นหลักเนาะ แล้วก็ เอ้ย อันนี้คือเขาเปลี่ยนแล้วเนาะ ปกติแล้วเนี่ย super epic เนี่ยมันจะนับเป็นหลอด หลอดแต้มอะว่าโอเค คุณได้ตัวเยอะ มันก็จะจบการันตีเร็ว อะไรประมาณนั้น แต่รอบนี้เนี่ยคือนับเป็นการันตีจำนวนให้เลยนะครับ เออ ไม่รู้ดีกว่าเลย ผมว่า feel มันก็เหมือน feel มันก็จะเหมือนแบบตัวพวกตัว Ancient Beast อะไรประมาณนั้นแหละ แค่จำนวนที่ใช้เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าในการการันตีนะครับ แล้วก็มีตู้ ตู้ skin ใหม่ เดี๋ยวนี้เรามีคลิปสุ่มแยกนะครับ มีสุ่มฟรีวันละครั้งเหรอ จัดหน่อยดิ เผื่อมา ยังไม่มาหรอก <laughs> เออ มีสุ่มฟรีวันละครั้งนะ อย่าลืมมาสุ่มกัน ถ้าวันละครั้งเนี่ยตู้อยู่ สามสิบสี่ วันนี้เหมือนเราได้ลูกบาศก์ฟรีเป็นหมื่นเลยนะ เออ ก็ดีอยู่นะ ดีอยู่ แล้วก็ร้านไมเลดตอนนี้แลกได้ถึงเป็นเค้กแต่งงานแล้วกับ Black Forest แลกได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวระบบกิลอ่ะไปดูตัวระบบกิลคร่าวๆดีกว่า อันนี้เราเข้ามาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างในสวนของเรานะครับ นี่มีศึกปิดล้อมเนี่ยยังไม่เปิดนะ เปิดในอีกห้าวันมี quest อ๋อเช็คชื่อได้ครบพงครบเพลิง อันนี้มีจุดๆๆโอ้แคปนี้ยังไม่เปิดเหรอ ต้องไปเช็คสต็อกสินค้า <laughs> ได้ด้วยเหรออย่างนี้ ตรงสุ่มกิลไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนเนาะเออไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน นี่มีอันดับ อันดับเนี่ยเหมือนเป็นตัวตีบอสอยู่แล้วก็เอฟเฟกต์ยังไม่ได้มีขยาย บันทึกการปิดล้อมยังไม่ได้เปิดอะไร แล้วก็อันนี้คือเหมือนหน้าล็อบบี้มันเปลี่ยนเหรอ โอ้เนี่ย อันนี้ยังเป็นตัวคุกกี้อยู่นะครับ นี่ แล้วมัน up level กิลอะไรได้ไหมเนี่ย ผมต้องกดตรงไหนเพื่อ up level กิลวะลืมแล้ว <laughs> นี่นะนี่นี่นี่อ๋อ นี่คือตันแล้ว โอเค ผมนึกว่าเขาจะเพิ่มแบบระดับเลเวลตันสูงสุดเพิ่ม ปรากฏเป็นเลเวลเท่าเดิมอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนตอนนี้เนี่ยมีรางวัลเนี่ย login นะครับ ฉลองอัปเดต แล้วก็ตอนแรกอะครับ เกมเขาแจ้งว่าเปิดแปดโมง แล้วปรากฏเปิดจริงสิบโมง คือเขาเลื่อนสองรอบก็มีแจกคริสตัลชดเชยเข้ามา นี่ และในส่วนของหน้าคอนเทนต์กิลล่ะ มันเปิดให้เราเข้าไปดูได้เลยไหม นี่เลยนะครับ เนี่ยเป็นตั๋วทั้งสิบแปดใบแล้วนะ ดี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  แล้วก็เหมือนรางวัลจะเปลี่ยนไหมขอดูรางวัลหน่อยดิ รางวัลรางวัล นี่ อันนี้คือรางวัลซีซั่นเดี่ยวนะครับ ได้คริสตัลหมื่นสองแล้วก็ท็อปปิ้งเศษท็อปปิ้ง สัปดาห์ละห้าร้อยแล้วก็ซีซั่นรวม โอ้โห ซีซั่นรวมนี่ของดีมาก ได้ Grandmaster หนึ่งเนี่ย ได้เป็นแร่ฟักเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ นี่ไงมันเปลี่ยน เปลี่ยน rank ใหม่เหรอ เป็น Top Master หนึ่งแล้วก็มี rank ที่สูงกว่า โอ้โห และเป็นสีเดิมเลยนะ สีคล้ายกันมาก คือรางวัลของใหม่เนี่ย มีตัวแร่ฟักทองเนยขึ้นมา อย่างกี้ที่ผมอยู่เนี่ย ยังไงก็ top สิบอยู่แล้ว ก็ top ยี่สิบห้าอันโอ้โหโคตรดี ยี่สิบห้า อันนี้เยอะมากนะครับ เออ ช่วยให้เราแบบฟาร์มตัวท็อปปิ้ง ฟาร์มตัวทาร์ตได้แบบรัวๆเลย แล้วก็มี top สามสิบ top ห้าสิบ อ่า แยกจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะของเดิมเนี่ยเหมือนจะแบบ Grandmaster สามมั้งมาจาก เอ่อ range มันกว้างมากหมายถึงว่าคนที่กิลที่ได้ Grandmaster สามอะไรเงี้ยเขาก็ซอยย่อยเป็น top ห้าสิบ มาอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะ เฮ้ย น่าจะกระตุ้นให้คนมาเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเริ่มฝึกต่อสู้นี่ไง แต่มันใส่ใส่ตัวนี่ไม่ได้แล้วนะ ไอทีมทีมเดิมของเราอ่ะ ทีมไฟอ่ะ เพราะว่ามันจำกัดตัวสูงกว่า epic แค่ตัวเดียว แล้วก็มีบอสซีซั่น อันนี้ยังไม่โชว์ของรอบใหม่นะครับ ข้อมูลรวมพลกิล อันนี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็แต้มเนี่ย เอ้ย เหมือน เหมือนคะแนนต่อเลเวลเยอะขึ้นด้วยมั้ง ผมจำได้ว่าของเดิมเนี่ย เลเวลแถวๆนี้น่าจะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ มันปรับเป็นสามเจ็ดเจ็ด อ๋อ มันปรับเลือดด้วยนะครับ เนี่ย ของเดิมเนี่ย ผมจำได้ว่าถ้าผมปิดได้ประมาณสามร้อยสี่สิบ อันนี้เหมือนเขาปรับเลือดลดลงนะ เออ แปลเพราะว่าตอนนี้ดีไปเวลไกลกว่าเดิม แต่ไม่ได้ครบเพลิง ได้ครบเพลิงเพิ่มขึ้นมาวะ ไม่ทันได้สังเกต อ่า เรื่องกิวก็เดี๋ยวรอมันเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เอ้ย มันอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีสุ่มสมรภูมิเนี่ยของแสงจันทร์มานะ นี่ ดูแพ็คหน่อย ดูแพ็คในเกมหน่อย มีเช็คชื่อแล้วก็อันนี้ part เราจัดอยู่แล้วนะครับอ่าเช็คชื่อเราจัด part เราจัด all in one all in one ผมน่าจะจัดด้วยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คืออะไร mini all in one <laughs> ชื่อน่ารักจังคงจัดแหละ ลูกบาศก์ผมคงไม่เอาลูกบาศก์ผมมีเยอะมาก แล้วก็อันนี้แพ็คแยมนางโอ้ได้นางฟ้าเป็นตัวเลยนะครับแปดร้อยยี่สิบเก้าบาท เติมกับร้านคุกกี้แลนด์ก็จะประหยัดกว่านี้ แล้วก็มีแพ็กเกจแนะนำคุกกี้ธาตุน้ำ volume หนึ่งนี่ก็น่าเติมนะครับ เออแล้วก็ volume สองผมยังไม่รู้ว่าคุ้มขนาดไหน มันมีโอกาสเจอตัวอะไรบ้าง มีอยู่แค่สามตัวนะ เป็นธาตุน้ำสามตัวเลย คือ Crimson Black Pearl แล้วก็นางฟ้าทะเล rate ก็จะเป็น Crimson สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วก็มีแพ็กเกจคุกกี้ยอดนิยมตีบอส แสดงว่า meta นี้บอสเทวทูตอาจจะไม่เปลี่ยนป่าวะเขาขนาดทำแพ็คมาขายขนาดนี้ แต่เหมือนเห็นคร่าวๆว่าเหมือน damage มันจะแอบเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือแบบเหมือนประมาณว่าบอสโดน damage แรงขึ้นอะไรประมาณนั้น เพราะเห็นก็คนก็กดกันไปหลักหมื่นก็มีบ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้ของบอสมังกรนะครับ ไม่มีบอสชะเอมเลยเนาะ อันนี้มันมาขายก่อนจะเปลี่ยน meta ปะเนี่ย ผมอยากรู้เขามองว่าตัวไหน meta อ๋อเขาให้มัทฉะเป็น meta นะ ทีมไฟเราลูกเมียน้อยว่ะ <laughs> เออ มีผล dark โกโก้และวัตถุดิบ candy dark เลยนะ เออเขารู้ว่า dark สำคัญ แล้วก็แพ็ครวมมิตร อันนี้แพ็คการันจุ่มสุ่ม super epic นะครับ นี่แพ็คเสี่ยงดวงแล้วก็โอ้โหแพ็คนี้ได้เป็นตัวเลยนะ อย่างละหนึ่งแล้วก็แปดร้อยยี่สิบเก้าบาท ขอดูก่อนนะ แพ็คการันตีแยกกัน ไม่น่าจะมีแพ็คอะไรโดดๆไหม นี่นะแพ็คลูกบาศก์ ไม้คุกกี้ แล้วก็เออร้านค้าคริสตัลเนี่ย มีอะไรใหม่ไหม อันนี้ของรอบนี้แล้วก็ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งตัวนี้ใส่ของมาร์แลนด์นะไอผมซื้ออันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลืม แล้วอันนี้ก็ซื้อไป โอเค มาสุ่มตู้กันเลยดีกว่า สองตู้นะครับ ตู้ละร้อยพิมพ์ตัดนะ เออเอาตู้น้องน้ำโซดาก่อน เหมือนเห็นน้ำน้ำโซดาชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้ชื่อแบบ soda water อะไรประมาณนั้นนะ soda pop ออกไปใช่ มันชื่ออะไรไม่รู้แต่เหมือนเห็นคนบอกว่าไอ้มันชื่อมันไม่ได้ใกล้กันเลย โอ้โห roll แรกก็มาเลยเหรอโหดจัดดวงมันมาวะ เปิดมาก็ตึงเลยนะครับ ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยกดทีเดียวขำๆ ช่วงนี้ผมเกลียดเขาขำๆมากเพราะแบบเวลาเราไปเล่นเกมอื่นเลยเจอคำว่าขำๆเนี่ยแม่งเติมหนักกันทุกคน แต่อู้หู ได้เป็นนักธนูมา ไม่ได้ใช้นะครับอ่า ลุยต่อมาอีกสักตัวไหม ทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นว่าตัวใหม่ทั้งสองตัวแล้วก็รอบนี้เนี่ย buff ธาตุน้ำหนักมากอู้มาอีกหนึ่งว่าธาตุน้ำเนี่ยมันจะติด meta ในสักบอสหนึ่งหรือเปล่า อู้ โอ้ คือ คือเอเทอร์ซิลก้าผมตันแล้วไอ้ก่อนตันอะผมอยากได้มันมากแล้วแม่งไม่ออกสักที พอกูตันแล้วมึงออกมาเป็นตัวเลยโอ้โหไอตอนไม่ตันนะแค่จะหนึ่งเศษมันออกยากมาก โอ้ คือตอนนี้เนี่ย Eternal ผมอะเพิ่งเพิ่งตันเมื่อวานเลยมั้งเมื่อวานไม่ก็ส่งมาที่แล้วอะแต่แถวเนี้ย คือเพิ่งได้ตัวไอ้ลูกระบบเหมืองอะได้หินมาเอาหินมาเคลียร์ก็ตันพอดีแล้วพอตันปุ๊บแม่งส่งมาดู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 ใจร้ายกับเรามันใจร้ายกับเรา เฮ้ย เอ้ยดวงดีเกินแต่มันไปดวงดีตอน Silent Salt ได้ไหมวะทำไมต้องมาดวงดีตอนนี้ด้วยแต่ก็ดีได้ได้มาก็เป็นมาโอ้โห สอง beast นะ <laughs> สามไปเลยไหมอ่ะพี่ชาย เฮ้ยต่อครับ พี่ชายสามไปเลยเปล่า มาตู้นี้น่าจะสามหมื่นแล้วแวะไปอีกตู้ดีกว่า Mental Mental ถ้าน้ำสองตัวเลยนะ อืมยังไม่ได้ดู skill เลยนะครับเดี๋ยวไปดูโอ้โห ขาดขาด Mystic Flower นะไม้ครบทุกตัวเลยนี่เออแน่จริงก็ครบทุกตัวเลยแน่จริงครบทุกตัวไปเลย จะอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยโดเอลมันมีโอกาสเฮ้ยโดเอลวะเนี่ยโดเอลวะเนี่ยหรือเมนทอลเมนทอลตกใจผมไม่รู้ cutscene โดเอลไง โดเอลมันมีโอกาสเจออยู่ไหมขอเช็คก่อนแต่น่าจะมีนะ น่าจะมีนะครับ โดเอลโดเอลโดเอลน่าจะเข้าแล้ว มันไม่ได้เป็นตัวแบบว่า Beast หรือ Ancient Plus นี่ก็เข้าแล้วนะครับคือมีโอกาสเจออยู่นะมาถ้าออก cutscene อะโดเอลแน่ จะมาเหรอวะคงไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอกแต่ดวงดีก็ดีนะครับพร้อมรับหมด แต่ beast สามตัวหกหมื่น beast สามตัว จะบ้า ดวงโหดจัด เออแถมกดอีกนิดหน่อยเฮ้ยมันมาแค่ตัวเดียวเลยนะ ในน้ำโซดานี่มันถูกโฉลกกับเรามากกว่านะเนี่ยครบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆก่อนโดยผมอ่านแล้วรายละเอียดอย่างค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูตัวนี้ อันนี้เป็นสาย sup มีความเสียหายธาตุน้ำมี damage สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วมีเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำนะครับ บอส monster เพิ่มรวมกัน stack ได้สองตั้ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลดเวลาต่อเนื่อง knockback แล้วก็ เพิ่มความเสียหาย critical ธาตุน้ำเพื่อร่วมทีม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหดมากแล้วก็เหมือนธาตุน้ำเนี่ยจะมี debuff นะครับก็คือเป็น debuff กระแสน้ำและชุดจบเพิ่ม damage ธาตุน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าวินาทีแล้วก็ลดพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าวินะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนก่อนอันนี้มีธาตุอะไรว่าธาตุมืดปะวะที่มีเอฟเฟกต์ทำนองเนี่ยผมลืมแล้วแต่มีสักธาตุหนึ่งที่มันมี debuff อะไรแถวๆนี้แล้วก็นี้เป็นตัว damage นะครับสายระเบิดความเสียหายจากแก๊สรวมตัว โอ้ มี สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีสูงสุดด้วยเหรอ อันนี้คือรวมๆกันแน่เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะมีเมื่อไม่ได้มี buff อะไรมาก มีมี buff เพิ่มความเสียหาย critical หกเปอร์เซ็นต์ สิบห้าวิสูงสุดห้าอันเลยเหรอเพิ่ม damage crit สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ รอลุ้นกันแล้วกันนะครับ นางฟ้าทะเลก็มีการ buff มานะครับ patch นี้ โอเคหลักๆก็คือเหมือนจะมีโล่มาเพิ่มนะตอน
จะเฝ้ามองผู้นั้น
skill นะขอดู skill แยมก่อน
จนกว่า จะรุ่งสาง
นี่ นี่ครับ ตอนเมื่อเราปลุกถึง สามดาว awake แล้วก็เวลสิบห้าขึ้นไป มอบโล่ให้ตัวเองเมื่อใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ของก็คือได้โล่พลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดตัวเองนะครับ แล้วก็เหมือนแยมเนี่ยก็จะมีการปรับเนี่ยมีเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุน้ำเพื่อนร่วมทีม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะ เพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ monster ให้กับคุกกี้ที่มีธาตุน้ำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆกันก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเวลาตี monster อะไรเงี้ยครับ มันก็อาจจะเปลี่ยนตัว meta ศึกผู้พิทักษ์ก็ได้หรือเปล่านะ หรือศึกผู้พิทักษ์มันอาจจะแรงเหลือๆอยู่แล้วก็ได้ นางฟ้าทะเลอาจจะไม่จำเป็น อืม แต่ก็ปรับมานะ รอดูว่ารอบนี้เนี่ยธาตุน้ำจะเฉิดฉายไหมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบว่า meta แบบเออ awake เอ่อ awake holy eternal พูดคีอะไรประมาณนั้น รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูอันนี้คือได้ปลดมานะ เคลียร์ก่อน นี่มี quest ประจำวันด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำกัน โอ้ปกติผมดอง quest ประจำวันก่อนแล้วนี้คือผมไม่ได้ใช้นาฬิกาเลย อันนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเอามาใช้นาฬิกาเพื่อเอาตัวสุ่มแล้ว อ่าโอเค ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ